สวัสดีนะครับ วันนี้ ผมก็จะมา เปิดชื่อใน Roblox กันนั่นเอง ไป กดเข้าไปใน Roblox กันเลย แป๊บนะ เออ จะเปิดชื่อแล้วนะ ถ้าใครอยากเล่น Roblox กับผมนะครับ ถ้าผมเห็นนะ ถ้าผมเห็นชื่อใครยังเล่นเกมอยู่นะครับผมจะถ่ายคลิปลงไปด้วย แป๊บนึงนะไฟไฟไม่แรง ไฟไฟไม่ค่อยแรงเลยเหรอ เอารู้แล้วรู้แล้วทำไมไฟไฟไม่แรง ถ้าใคร stop ทันนะเมื่อกี้ เมื่อกี้มีคนเห็นไหม ถ้าคน stop ทันนะ ผมกำลังรอเล่นเกม Attack on Titan อยู่นะครับในมือถือ โอเค ไม่รู้นะชื่ออยู่ตรงไหนแต่บังไปก่อน นี่อะ ดูชื่อกันนะผมตรงนี้เลยเนี่ย อันนี้เป็นน้องนะผมน้องน้องน้อง โอเคใครอยากเล่นนะกับผมด้วยนะครับผม add มาเลยนะครับ ดี เจ ดี เอิ่มอะไรก็ไม่รู้ช่างมันเถอะ แต่ว่าหาให้เจอนะครับผม โอเค ส่วนใหญ่ผมจะชอบเล่นเกมแบบแนวนี้นะโซนิกอะไรเงี้ย มันหนุกดีอ่ะผมชอบความเร็ว เราอยากเล่นนะผมก็พิมพ์มาได้เลยนะครับ add ผมมาได้เลย ผมเตรียมที่จะเล่นกับท่านผู้ชมนะครับผม คนที่ชมนะครับผม ถ้าใครอยากให้ผมทำคลิป add ใครนะครับผม พิมพ์มาใต้คอมเมนต์คลิปแรกเลยนะครับผม เพราะผมนั้นจะพาไป ผมจะพาไปถึง หนึ่งแสนผู้ติดตามให้ได้เลยนะครับผม ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์ให้กับคลิปนี้ ถ้าไม่มีถ้าคนทุกคนกดแล้ว ก็ขอบคุณมาก แต่ว่าถ้าใครยังไม่กดกด
ใครอยากรับรางวัลใหญ่แบบนี้ได้ง่ายๆ แค่จับโทรศัพท์ให้มั่น แล้วมาเช็คพร้อมกันใน Shopee สิบเอ็ด สิบเอ็ด
ผมมีบองบองด้วย
เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับผมวันนี้ผมจะมา
ให้บองบองสวัสดี บองบองสวัสดีคนดูหน่อย
add พี่กบกันนะครับ กับพี่หลามนะครับผม ก็คือช่องอันนี้นะครับ
เอา
Sunface Overload อะ
แป๊บนึงแป๊บนึงรอก่อน
คลิปเนี้ยคลิปเนี้ย
โอเค ใครอยาก add นะครับ add ได้เลย
นี่นะครับผมช่องพี่กบกับพี่หลามนะครับ
กล้องเป็นอย่างนี้ทุกรอบเลย
นี่อยู่อัน
มันชอบค้างอะครับน้องๆ โอเคนะ ใครอยาก add นะครับผม ชื่อ ชื่อที่ทุกคนดูนะครับผมเป็นชื่อเก่า
ขอเล่นน้องบองหน่อยนะ
เออ เล่นไปก่อนนะครับ
อย่า ฮัลโหล
แบตหมดแน่นอน ชาร์จแบตก่อน
โหลโหลโหล น้องบอง กินนมไหม
ได้ยินไหมครับน้องบองพูด
บองบอง
ถ้าทุกคนอยากให้ทำคลิป add พี่ add ใครก็ได้แล้วแต่นะครับผมแล้วผมพา add เลยนะผม แล้วก็ใครอยากติดตามผมก็ติดตามได้เลย ตรงปุ่มนี้ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะ ติดตามกันเยอะๆนะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่างๆด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ